สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
Mazda ออสเตรเลียได้เผยภาพ Official Teaser ของรถกระบะขนาดกลาง บี ที ห้าสิบ รุ่นปรับโฉม Minor Change สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของ บี ที ห้าสิบ รุ่นปัจจุบัน เพราะนี่จะไม่ใช่เพียงแค่การปรับอุปกรณ์ประจำปี model year แบบที่เราเห็นมา หนึ่งถึงสอง ครั้งก่อนหน้านี้ แต่จะเป็นการปรับดีไซน์ภายนอกและภายในห้องโดยสารให้ดูสดใหม่มากขึ้น โดยทาง Mazda ออสเตรเลียระบุเพิ่มเติมว่า บี ที ห้าสิบ Minor Change จะได้รับการเผยโฉม Global Reveal ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่กำลังจะถึงนี้ และจากทีเซอร์ดังกล่าวที่มาแบบเงาดำ จะเผยดีไซน์ด้านหน้าของ Mazda บี ที ห้าสิบ รุ่น Minor Change ที่มีการปรับดีไซน์ไฟหน้าเป็นรูปตัว L ซ้อนกัน สอง ชั้น คล้ายกับ ซี เอ็กซ์ ห้า รุ่น Minor Change อีกทั้งยังแสดงให้เห็นถึงโลโก้ Mazda ขนาดใหญ่ อยู่กึ่งกลางบริเวณกระจังหน้าทั้งสองข้าง ขณะที่รายละเอียดอื่นๆ ยังคงถูกพรางไว้อย่างมิดชิด และในรอบนี้ก็คาดว่าจะได้รับการขัดเกลาเส้นสายใหม่ให้ดูแตกต่างจากเดิม สำหรับภายในห้องโดยสาร คาดว่าจะได้รับการปรับปรุงในแนวทางเดียวกับฝาแฝดอย่าง Isuzu D-Max ซึ่งเปลี่ยนวัสดุตกแต่งภายในห้องโดยสารบางจุด พร้อมเพิ่มฟังก์ชันต่างๆ อาทิแผงหน้าปัดดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว ชุดคันเกียร์ และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้ว พร้อมเพิ่มแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย เพิ่มระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติขณะถอย ตลอดจนปรับมุมมองกล้อง สาม ดี ให้กว้างกว่าเดิม และปัจจุบัน Mazda บี ที ห้าสิบ ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์มเดียวกับ Isuzu D-Max โดยมีทั้งเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สามารถเลือกได้ทั้งตัวถังแบบแคปแชสซีไปจนถึงดับเบิลแคปสี่ประตู อย่างไรก็ดี Mazda ถือว่าประสบปัญหาด้านยอดขายรถกระบะ บี ที ห้าสิบ อยู่พอสมควร จะเห็นได้จากยอดจำหน่ายในประเทศไทยที่ทำตัวเลขได้เพียง สอง หลักต่อเดือน เท่านั้น รั้งท้ายกลุ่มรถกระบะขนาด หนึ่ง ตันในประเทศไทย ขณะที่การเปิดตัว Mazda บี ที ห้าสิบ โฉม Minor Change ก็หวังว่าจะมาช่วยกระตุ้นยอดขายรถกระบะของ Mazda เพิ่มขึ้นได้ดีกว่านี้ ซึ่งทาง Mazda ระบุว่ารถกระบะคันนี้จะมาพร้อมกับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ทั้งภายในและภายนอก รวมถึงการปรับปรุงที่สำคัญในส่วนของอินเทอร์เฟซ ระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักรหรือ เอช เอ็ม ไอ ระบบความปลอดภัย และระบบช่วยเหลือที่เกี่ยวข้อง รวมถึงฟังก์ชันเพิ่มเติมต่างๆ ทั้งนี้ก็เพื่อหวังว่า Mazda บี ที ห้าสิบ สอง พันยี่สิบห้า จะมีความทัดเทียมหรือไปประชันกับคู่แข่งในตลาดได้ ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Toyota Hilux และ Mitsubishi Titan และสำหรับกำหนดการเปิดตัว Mazda บี ที ห้าสิบ รถกระบะขนาดกลางที่เป็นรุ่นปรับโฉมใหม่ จะถูกเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่จะถึงนี้ ในประเทศออสเตรเลีย ส่วนประเทศไทยจะตามมาภายหลังจากนี้อย่างแน่นอน แต่จะสามารถต่อกรอนกับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger Toyota Hilux และ Mitsubishi Titan ได้หรือไม่นั้น เราต้องติดตามกันหลังจากนี้ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุด สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย ขอบคุณครับ